นี่ทุกคน เห็นไหมเห็นไหม เป็นไงเจ๋งปะล่ะ เออ เจ๋งปะล่ะเห็นไหมจากรูปบนตรงนี้เป็นรูปนี้นะคะ เสื้อผ้าหน้าผมไม่พร้อมออกกล้องใช่ไหม วันนี้มานะแก้ปัญหาเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมโดยตรงเลย เพราะจินรู้ว่านี่เป็นปัญหาหลักของคนที่จะทำคอนเทนต์และเอาหน้าออกกล้องนะคะ จินเองก็เป็นหนึ่งในนั้น และเราก็นะคะ ถ่ายรูปแล้วอาจจะไม่สวยเนาะผิวไม่กริบอย่างเงี้ยไม่มีเวลาแต่งมากนะคะ ให้เพื่อนๆโหลดแอปพลิเคชัน TikTok Studio นี้มานะคะอ่ะจิ้มเข้ามา แล้วเราจะเห็นนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็มีคำว่ากล้องอยู่ตรงนี้นะคะ ฟึ้ม นี่เห็นไหมหน้าดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนนะเห็นไหมปรับ เออ <laughs> เห็นไหมปรับเห็นไหมฉะนั้นพอมาแบบนี้ปุ๊บแล้วตอนนี้อยู่ที่ทำงานนะคะ ใส่ชุดนี้แต่เราจะทำรูปเพื่อที่จะประกอบในการ ทำคอนเทนต์ประหนึ่งว่าใส่เสื้อผ้าหน้าใส่ชุดเสื้อผ้า private หรือว่าทำงานที่อื่นอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นความลับเลยนะ เราก็เริ่มจากการที่เราใช้แอปตรงเนี้ยนะคะ TikTok Studio ถ่ายรูปเห็นไหมข้างล่างมันจะมีแบบอันนี้คือคลิปนะคะ 10 นาที 60 วินาทีอย่างเงี้ยนี่เลื่อนมาคำว่ารูปภาพแบบนี้ เห็นไหมเห็นไหมคะ ซูมซิเลื่อนมารูปภาพแบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาเราจะถ่ายนะ ตอนนี้กำลังอัดคลิปนะคะ ให้เราตั้งเวลาตรงนี้ นะคะ เห็นไหม ทันหรือเปล่าด้านข้างนะคะ ด้านข้างกลับไปให้หมดเนี่ยจะมีรูปนาฬิกาแบบเนี้ยปึ้ม มี3วิ10วิ นะโอเคเอา3วิพอนะคะ3วิพอ เดี๋ยวจะพับกล้องอันนี้ลงนะเพราะจินจะโพสท่านะคะ3 2 1มันก็ได้รูปนี้มานะคะ ได้รูปนี้มา โอเคเอารูปนี้ก็ได้ทำให้ดูเรียวๆเลยว่าเราทำจริงๆอันนี้ออก นะคะ TikTok Studio เนี่ยข้อดีของเขาคือบันทึกลงโดยไม่ติดลายน้ำและที่2คือไม่โพสต์ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราไปใช้ TikTok เลยนะคะ ก็จะโหลดไม่ได้ต้องโพสต์ก่อน นะคะ อันนี้เรายังไม่โพสต์เนาะ บันทึกไปแล้วนะ ไปดูซิอยู่หรือเปล่า โอ้โหนี่มาแล้วนะคะ นี่มาแล้ว โอเคนะ เสร็จแล้วทีนี้นะคะ เราจะให้ AI เปลี่ยนตรงนี้นะคะ AI เปลี่ยนไปที่ไหนคะ ไปที่ ChatGPT เนาะตามเดิม นะตามเดิมนะคะ มาที่ ChatGPT นะคะ แล้วก็ มาที่2ขีดตรงนี้นะคะ มาที่คำว่าภาพนะคะเราจะให้เขาช่วยทำภาพใหม่ แล้วก็เอามาตรงนี้นะคะ เอารูปขึ้นมาก่อน เอารูปขึ้นมาก่อน เอารูปนี้ เสร็จสิ้น นะคะ อ่ะเดี๋ยวจินจะบอกเขาว่า ช่วยเปลี่ยนชุด ช่วยเปลี่ยน ช้านิดนึงนะ ชุด เอาคำขำไปดื่มกาแฟ บ่าย เปลี่ยนฉากด้วย เปลี่ยน ฉากหลังด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไง คือพร้อมเนี่ย จริงๆก็มีถ้าทำแบบอธิบายเขาดีเขาก็ทำให้เป๊ะๆนะคะ แต่จริงๆก็อาศัยคือใช้หลักการคือเป็นผู้ช่วยเป็นเพื่อนเป็นเหมือนคนคนนึงเลยอะนะคะ ก็คุยแบบประมาณอย่างนี้แหละ ได้ไม่ได้ก็ทำใหม่นะเขาไม่โกรธเราไม่รำคาญเรานะคะโอเคเอาแล้วนะ มาดูกันนะคะมาดูกันนี่ รูปนี้นะกำลังสร้างภาพเห็นไหมคะเห็นไหมคืออารมณ์ประมาณว่าเคยนะจินนั่งทำงานอย่างแบบนี้แหละ แล้วก็โพสต์รูปหน้าเฟซหน้าโซเชียลนะคะ แล้วเพื่อนก็เห็นอ้าววันนี้ไม่ได้ไปทำงานเหรอทำไมนะ เพราะว่านะคะ มาทำงานเราก็ไม่เอารูปทำงานออกไง ใช่ไหมนี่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 มาแล้ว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 ทุกคน มาแล้ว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 นี่นี่นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รอดูนะ จะเป็นยังไงเสื้อผ้าหน้าผมไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะคะ ขอแค่เรามีไอเดียนะ ขอแค่เรามีในส่วนของ นี่ทุกคน เห็นไหมเห็นไหม เป็นไงเจ๋งปะล่ะเจ๋งปะล่ะเห็นไหมจากรูปบนตรงนี้ เป็นรูปนี้นะคะอ่ะเราก็โหลดไปใช้สิคะนะคะอ่ะเราบอกเขาหน่อยนะว่าเราชอบผลงานนะคะนี่นะก่อนนี่คือโหลดไปใช้จิ้มที่รูปแล้วก็ดาวน์โหลดรูปไปนะคะ กดไลค์นิดนึงชอบชอบชอบอุ๊บอุ๊บอุ๊บอุ้ยทำไมไม่ไลค์ให้ล่ะมือนะอ่ะไม่เป็นไรแต่กดไลค์ให้หน่อยเห็นไหมคะโอ้โห อารมณ์ประมาณเป็นนั่งดื่มกาแฟเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยค่ะทุกคนเป็นไง เจ๋งปะล่ะ